ตีหน้าให้ดีลูก เดี๋ยวหูหายแล้ว
อาแม่ปิดผม
อ่ะหวีผมเลยค่ะ
อืมตัดยากนะ
ไม่ต้องหันพี่
ไม่เสร็จแล้ว
ยังเลยยังไม่ได้แต่งเลย
ยังเดี๋ยวก่อน
ยังไม่ได้แต่งเป็นรองเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
ไม่
ตี
เออจียืนก็ได้ ไม่ต้องใส่ผ้านะ เดี๋ยวอาบน้ำเลยนะ เดี๋ยวแม่ให้เล่นน้ำตกเออ
อ่า
เอา เออพี่ติเล่นในนี้ก็ได้อ่ะถือพระถือพระเดี๋ยวแม่ตัดผม
อยู่ไม่นิ่งจริงเด็กๆ
เอ้นี่ ลูกโจไม่เน่งนี่
อุ้ยเหมือนนั่งดีๆลูก เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะเอา <laughs> นั่งรอเหรอคะ <laughs> ตัดผมทรงไหนลูก
ว่าพรมมัน เอ้ยพรมค่อยก่อนแล้วแค่เนอะสกปรกเพนไม่.